รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้ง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 กันตามสบายลงถนนลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สัปดาห์ที่แล้วเราได้รู้จักกับกวางอัครพรนำนวลและขวัญรังสินีวัชระคิริน เจ้าของไอเดียตาข่ายดักฝันหรือ Dream Catcher จากเศษเชือกขยะทะเล รายการได้ตามไปดูการเก็บเชือกที่ลอยมาติดโขดหิน หรือแนวหินริมหาดกันแล้ว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับกวางภายในร้านกวางโมจิโต้กันต่อค่ะ เกี่ยวกับผลงาน Dream Catcher ที่ทำขึ้นมาเป็นผลงานศิลปะชิคๆคูลๆหลากหลายชิ้น แขวนโชว์ภายในร้านเล็กๆ ในซอยรมณี เขตชุมชนย่านเมืองเก่าจังหวัดภูเก็ต และมีชื่อร้านน่ารักน่ารักว่ากวางโมจิโต้ค่ะ
ครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ ตรงนี้คือ ซอยรมณี ถนนถลาง ย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับ นี้ในย่านถนนสาย รมณีนะครับ ที่ร้านผมจะอยู่ตรงข้ามกับร้านไอศครีมทอรี่นะครับ อยู่ประมาณกลางซอย กวางโมจิโต้ครับ Welcome นะครับ Welcome จะมีงานศิลปะ ทำ จากวัสดุเหลือใช้นะครับ เข้ามาชมได้อะไรมาก็มาทำเนี่ยครับเป็นผลงานที่เราไปเก็บเชือกมาจาก ที่ทะเลนะครับ นี้จะมีผลงาน นี้ทำมาจากเชือกนะครับ
ผลงานศิลปะจากขยะเศษเชือกทะเลที่ลอยมาติดโขดหินริมหาดต่างๆ ในจังหวัดภูเก็ต กลายมาเป็นชิ้นงาน Dream Catcher ตาข่ายดักฝัน ผลงานศิลปะสวยงามมีคุณค่า ภายในร้านน่ารักน่ารัก มีเวสป้าจอดอยู่กลางร้านทำเป็นบาร์เล็กๆ เพิ่มสีสันให้ Dream Catcher มีเรื่องราวน่าสนใจมากขึ้น เป็นงานแฮนด์เมดสไตล์กวางไม่เหมือนใคร บอกเล่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ
คือจะเห็นเป็น Dreamcatcher นะครับที่แขวนอยู่ กับ เป็นบาร์เล็กๆทำมาจากรถเวสป้านะครับ เป็น ทุกอย่างเป็นงาน handmade ผมว่ามันเป็นความแตกต่างหรือว่าผมชอบอะไรไม่เหมือนใครมากกว่านะพี่ เชื่อมันดูเป็นแบบนั่งสบายๆง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับ
กวางเล่าให้ฟังว่าการได้ออกเดินทางไปหาดกะตะในวันนี้ทำให้ได้เห็นความสวยงามของทะเล หาดทรายในจังหวัดภูเก็ตที่สวยงามแปลกตา ธรรมชาติได้ฟื้นตัวทำให้นึกย้อนไปถึงภูเก็ตเมื่อ 30 ปีก่อน จากชายหาดที่เคยเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวในช่วง high season วิกฤตโควิด -19 ส่งผลให้วันนี้ชายหาดที่นี่เงียบสงบ มีเพียงเสียงคลื่นกระทบฝั่ง และความสวยงามของหาดทรายขาว น้ำทะเลสีฟ้าใส รับกับท้องฟ้าสีคราม ที่รอให้นักท่องเที่ยวได้กลับมาชื่นชมอีกครั้งค่ะ
คือจริงๆแล้วผมว่าในช่วงโควิดที่ว่า ตอนนี้ ทรัพยากรทุกอย่าง คือเขาได้กลับมานะพี่เขาได้ฟื้นฟูกลับมานะผมว่านะในการที่ว่าช่วงก่อนโควิดกับหลังโควิดเนี่ยในความแตกต่างมันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับคือตอนนี้ธรรมชาติมันได้พักผ่อนนะผมว่า ทุกหาดในภูเก็ตสวยหมดครับคือมันแตกต่างจากเมื่อก่อนก่อนที่จะมีโควิดเพราะว่าการใช้ทรัพยากรก็ใช้กันเยอะอะไรประมาณนี้พี่เพราะโควิดมามันก็ การใช้ทรัพยากรมันก็น้อยลงทำให้ ธรรมชาติมันได้ฟื้นตัวนะมันได้กลับมาแล้วผมเชื่อว่ามันเหมือนกับภูเก็ตเมื่อ30 ปีที่แล้วนะพี่ที่ว่าความสวยงามมันจริงๆนะครับพี่ถ้าว่าไม่มา เที่ยว ในช่วงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าพลาดมาก
พอมาทะเลแล้วก็ต้องแวะมานี่ย่านเมืองเก่าไหนลองพูดซิ
ใช่ครับใช่ใช่ต้องแวะมาเลยนะครับย่านเมืองเก่าภูเก็ตในซอยโรมานีนะครับเป็นร้านนั่งชิลสบายๆกวางโมจิโต้ครับกวางโมจิโต้
Dreamcatcher ของกวางนอกจากการนำเศษเชือกทะเล เศษไม้ หลอดไฟ มาเพิ่มมูลค่าใหม่ กวางยังได้นำเศษผ้าเก่าที่เหลือใช้ หรือไม่ได้ใช้งานแล้วนำกลับมาเพิ่มสีสันให้ Dreamcatcher สวยงามด้วยการทำเป็นขนนกหลากสี ผูกติดด้วยกับ Dreamcatcher ของเขาค่ะ
เป็นเศษผ้าที่เหลือใช้นะครับเป็นเศษผ้ามัดย้อมครับหรือว่าเป็นเศษผ้ามันมีเป็นเศษแก้วด้วยนะครับ จะเป็นเนี่ย จะเป็นเศษแก้วผมเก็บมาจากทะเลมันเป็นจากขวดนะครับ ที่ว่ามันลอยน้ำซัดมาไม่มี pattern นะครับคืออยากจะใส่ยังไงก็ได้อะไรประมาณนี้ครับ
แนวคิดในการรังสรรค์ผลงานศิลปะแบบไม่ซ้ำใคร เพื่อให้เป็นงานศิลปะในแบบของตนเอง น้องๆคนรุ่นใหม่ที่รักงานศิลปะ ก็สามารถหาแรงบันดาลใจของตนเอง มองหาสิ่งใกล้ตัวที่ไม่ใช้แล้วนำกลับมาสร้างคุณค่า เป็นชิ้นงานศิลปะที่มีเรื่องราวและมีความแปลกใหม่ได้ เช่นเดียวกับ Dreamcatcher จากเศษเชือกทะเลของกวางค่ะ เพราะสิ่งของทุกอย่างที่มีไม่จำเป็นต้องทิ้งให้เป็นขยะ หรือสร้างปัญหามลพิษให้กับโลกของเรา แต่บางอย่างก็สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำ นำกลับมาแปรสภาพ หรือสร้างคุณค่าให้กลายเป็นผลงานศิลปะได้ค่ะ
คือจริงๆอ่ะผมอยากจะให้เด็กน้องๆรุ่นใหม่ได้เห็นว่าที่จริงอ่ะ ของเหลือใช้หรือว่ามันเป็นแบบ เศษวัสดุที่ว่ามันไม่มีค่าแบบเนี้ย ให้น้องๆมันได้เห็นว่าจริงๆอ่ะมันก็สามารถเอามาทำเป็นงานศิลปะได้หมดอะไรประมาณนี้ครับ เราสามารถทำให้มันมี เพิ่มมูลค่ามาได้อะไรประมาณนี้ครับก็เนี้ยเหมือนยกตัวอย่างอันนี้เลยครับเป็นหลอดไฟเก่าครับ ผมเอามาทำใหม่ผมใส่ LED ไว้ข้างใน ครับเอามาทำเป็นโคมไฟไว้ในห้องนอนได้นะครับ จากขยะที่ว่ามันไม่มีคุณค่าอะไรเลยผมว่าเอาแค่เอาไปทิ้งอย่างเดียวใช่ป่ะครับแต่ว่ามันสามารถเอามาทำเป็นโคมไฟไว้ในห้องนอนได้อะไรประมาณนี้ คือจริงๆผมว่าของทุกอย่างใกล้ตัวเราเนี่ยมันมีคุณค่าหมดครับแล้วแต่ว่าจะเป็นมุมมองยังไง ครับ เราสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าได้ทุกอย่าง แล้วมันก็ได้ช่วย ในการเอามาคือเอามาเหมือนว่ามันไม่จำเป็นต้องทิ้งทุกอย่างอะพี่จริงไหมครับคือมันสามารถ สิ่งของบางอย่างมันก็สามารถเอามา เปลี่ยนแปลงใหม่ได้
พูดคุยกับกวางได้สักพัก กวางก็นำชมผลงานศิลปะ Dreamcatcher ของตนเอง พร้อมกับเล่าด้วยความภาคภูมิใจในผลงานศิลปะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำขยะกลับมาสร้างคุณค่าใหม่ เพราะผลงานทุกชิ้นของกวางเป็นงานแฮนด์เมด งานทำมือทุกชิ้น และมีเพียงชิ้นเดียวในโลก ให้ทำใหม่ก็คงทำได้ไม่เหมือนเดิม เพราะแต่ละชิ้นก็จะมีความพิเศษของชิ้นงานที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับลักษณะเชือกที่เจอ ลักษณะไม้ที่เจอ เศษผ้าที่นำมาทำขนนก หรือแม้กระทั่งการถักสานใยแมงมุมในผลงานศิลปะ Dreamcatcher ของเขาค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบที่ยังไม่ ได้ฟอกนะครับ ครับ
อันนี้เราก็แค่เอาไม้มาแล้วก็ดูแล้วเป็นอย่างนี้ก็พัน
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นสายไฟเก่า ครับ
ส่วนมากก็จะเน้นวัสดุที่เราไปเจอมาจริงๆที่สามารถทำได้อย่างนี้ก็เป็นเชือกทะเลนี่ก็เป็นสายไฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่อันนี้ก็เป็นไม้ อ่าอันไหนเป็นไม้
นี่เป็นไม้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม้อันเนี้ยเชือกมันสีสวยมากถ้าเหมือนว่ามองแล้วมันเด่น
ครับอันนี้ก็เป็น กระป๋องคุกกี้นะครับ
อะไรอ๋อ
ผมเอามาทำเป็นชื่อร้านครับใช่มันก็มีไฟข้างในครับ เป็นกระป๋องคุกกี้ที่ว่ามันไม่ <chuckles> มันใช้การไม่ได้แล้วครับใช่
ไม่ต้องทิ้งนี่ไงกลับมาทำแล้วก็เป็นนะ
ใช่ใช่ครับ
ดูสวยงามอีกแบบหนึ่งนะ นี่ก็เป็นไม้
ใช่ครับ อันนี้เป็นเศษผ้านะครับอันนี้เป็นเศษผ้า ถึงอันนี้จะเป็นเชือกครับ
อ๋อมีสองแบบมีแบบเศษผ้าแล้วก็เป็นเชือกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
ก็คือเหมือนที่บอกว่าเราก็จะเน้นวัสดุ ที่ทิ้งแล้วไม่ใช้แล้วจริงๆแล้วกลับมาทำคือทุกอย่างในร้านใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ว่าอย่างชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทำนานไหม
ประมาณ1ชั่วโมงครับ
เร็วนะพอเราเหมือนเราได้ไอเดียแล้วอะนะว่าเฮ้ยวันนี้
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
สมองโล่งอยากทำก็นั่งทำแป๊บเดียวก็ได้เลยใช่ไหม
<chuckles> ใช่ครับใช่ใช่ครับ
แล้วในเนี้ยชิ้นไหนที่ลองดูด้วยผ่านตาแล้วแบบใช้เวลานานที่สุดในการทำเพราะต้องแบบจินตนาการหรือว่าแบบต้องคิดพิถีพิถันอะไรเงี้ย
ที่จริงมันก็นานทุกชิ้นนะพี่เพราะว่าผมไม่ได้มีการ วางอะไรไว้ก่อนเลยพี่ผมมาทำตอนหน้างานเลยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อย่างชิ้นใหญ่งั้นก็1 ชั่วโมงได้เหรอนั่นเป็นไม้ใหญ่ๆเนี่ยนะ
อันเนี้ยครับ
ยากไหม
อันนี้ประมาณ3-4ชั่วโมงครับพี่ครับ
อย่างในร้านเนี่ยเราขายชิ้นยังไงอะคะ
ถ้าว่าเป็นอันเล็กนี่ผมจะขายน้องๆอันละ100บาทแต่ว่าถ้าว่าเป็นเด็กๆนะครับ คือจริงๆอ่ะผมจะมีเป็นตัวนี้เลยแต่ว่าให้น้องเขาได้มาทำเองโดยผมไม่คิดตังค์ ครับ ให้น้องได้มาร่วมแจมอะไรประมาณเนี้ยครับ ที่ร้านใครมาทำเองก็ได้นะครับเรามีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างครับ
อ๋อก็คือเหมือนบางทีแบบสนใจที่อยากทำก็มานั่งทำที่ร้านได้เลยเพราะเราก็จะมีมุมมีโต๊ะมีอะไรใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับใช่เรามีอุปกรณ์ให้ครับ
อย่างตรงนี้ถ้าสมมติว่าเฮ้ยมีคนเดินเข้ามาแล้วสนใจมาขอแนวคิดขอการทำอะไรเงี้ยก็ได้เลยเราก็ยินดี
ก็ได้ครับได้ครับยินดีครับยินดีครับ
ใช่ไหมแต่ว่าจุดเริ่มต้นต้องเริ่มต้นจากอะไรก่อนก็จะทำแบบนี้ได้
เริ่มต้น
มีใจรักไหมหรือว่ามีศิลปะมีแบบความคิดที่แบบเห็นอะไรแล้วอยากจะแบบคิดอยากจะทำอย่างนี้ไหม หรือยังไงเหมือนของกวางเหมือนกวางไปทะเลแล้วกวางก็เห็นว่าเฮ้ย มีเชือกอะวิ่งได้ทำอะไรได้นะ
คือจริงๆอ่ะผมชอบงานที่แตกต่างจากคนอื่นคือเป็นการต่อยอดหรือว่าการ แนวคิดใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ยพี่จากที่ว่าเขาใช้เนี่ย จะเป็นขนนกใช่ป่ะพี่เพราะมันเก่าแล้วมันจะสีมันจะเป็นแบบฝุ่นอ่ะพี่ฝุ่นมันจับประมาณเนี้ยครับแต่ว่าถ้าว่าเป็นผ้าแบบเนี้ย ในการที่ว่ามันเก่าแล้วมันก็ยังดูโอเคอะ
วันนี้เราได้เห็นแววตาสีหน้ารอยยิ้ม Khongkwan เห็นความสุข Khongkwan กับการได้ทำงานศิลปะที่ตนเองรัก งานศิลปะที่ไม่ซ้ำใคร ไอเดียของงานศิลปะที่เกิดขึ้นจากการไปเที่ยวทะเล และมองเห็นเชือก จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ กลายมาเป็นร้านโมจิโต้ที่สวยงามไปด้วยโมบายจาก ดรีมแคชเชอร์ หลากสี วันนี้ใครอยากมาอุดหนุนและแลกเปลี่ยนแนวคิดการนำขยะกลับมาสร้างคุณค่า สร้างมูลค่าใหม่อีกครั้ง หรือบังเอิญไปเจอเศษเชือกสวยงาม น่าจะทำเป็น Dream Catcher ได้ อยากจะแวะเอามาฝากให้กวางทำเป็น Dream Catcher ก็ลองแวะกันมาได้ที่ซอยรมณีย่านเมืองเก่าภูเก็ตกันค่ะ
ก็เข้ามาได้นะครับในซอยรมณีถนนถลางย่านเมืองเก่าภูเก็ตนะครับภูเก็ตโอนทาวน์นะครับเข้ามาในซอย อยู่ประมาณกลางซอยนะครับ
ถ้าสมมุติว่าเหมือนคนดูรายการอยู่เฮ้ยไปทะเลแล้วเจอเชือกเจออะไรมาอย่างเงี้ยจะเอามาให้เราแบบทำอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับได้คือจริงๆอ่ะ
เอามาฝากอะไรอย่างเงี้ยแบบดูรายการอยู่เฮ้ยมินี่ไงร้านพี่กวางเขามีอยู่เนี่ยขนมาได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้
เออบางคน
ได้เอามานั่งทำเองก็ได้นะครับ
เออ
ครับ
แบบเขาไปทะเลแล้วเขานึกถึงว่าเฮ้ยนี่ไงเคยมีพี่คนนั้นอยู่เนี่ยก็ไปช่วยกันหาแล้วก็ช่วยเนี่ยมาทำมาให้แบบมา
ได้ครับได้เลยครับยินดีครับ
ก็ยินดีรับเนยแล้วก็มาเผื่อใครอยากแบบลองไปทำที่บ้านดูบ้าง
ครับ
ร้านเล็กๆย่านชุมชนการค้าเก่าในเมืองภูเก็ตยามเช้าที่หลายคนตื่นมาเตรียมตัวทำงานจัดร้านณมุมเล็กๆของร้านกวางโมจิโต้เช้านี้น้องขวัญก็กำลังวุ่นวายกับการเตรียมร้านจัดร้านให้พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชื่นชมเมืองเก่าได้แวะมาเยี่ยมชมและอุดหนุนผลงานศิลปะทำมือของเธอด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อขวัญนะคะ รังสินีวัชรคิรินค่ะ ที่นี่คือ ซอยลมณีถนนถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ เป็นร้านชื่อกวางโมจิโต้ค่ะ มีงานที่เป็นงาน craft คือ Dreamcatcher นะคะ แล้วก็มีงานเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นแบบเสื้อฮาวายแล้วก็ต่างหูค่ะ ความพิเศษขวัญว่ามันเป็น ความคิดที่ดีที่แบบเราเอาของมารีไซเคิลจากของที่ไม่มีประโยชน์มาทำให้มันมีมูลค่า เหมือนครั้งแรกที่เจอก็เฉยๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอว่าเราได้มารู้จักกับคนที่ทำแล้วเขาก็แบบชักนำเรามา มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของที่ไม่ได้ใช้อะค่ะ ก็ในงานถ้าเป็นงาน craft งาน Dreamcatcher นะคะ ก็ช่วยถักด้วย ก็ช่วยบางอันที่ทำได้ก็ทำขายเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเป็นงานที่ชิ้นใหญ่ๆมากๆอะค่ะ ก็จะเป็นเขาทำเราจะชอบทำงานชิ้นเล็กๆกลางๆประมาณนี้
น้องขวัญกำลังถักโชว์สาธิตให้ทีมงานได้เห็นว่าเมื่อกวางออกแบบขึ้นรูปทรง Dreamcatcher ตามที่ต้องการแล้ว ขวัญก็จะมีหน้าที่สานหรือถักเถาวัลย์ให้ Dreamcatcher ออกมาเป็นผลงานศิลปะที่สมบูรณ์ที่สุดค่ะ
โชว์ผลงานก็อันเล็กๆ อันนี้จะเป็นงานถักนะคะ เป็นเถาวัลย์นะคะ ใช้ในการถัก แล้วก็จะใช้เข็มเป็นตัวช่วยในการถักด้วยนะคะ แล้วก็ พอถักเสร็จเนี่ย กวางเขาจะเป็นคนทำ ขนนกออกมา ส่วนแต่บางอันนะเราก็ทำเองเหมือนกัน ประมาณสัก1ชั่วโมงอะค่ะ ประมาณ1ชั่วโมง ถ้าแบบไม่ติดอะไรเลยนะคะ ถักไปเรื่อยๆก็ ไม่ถึง1ชั่วโมงก็เสร็จค่ะ ก็อย่างเช่นเราอาจจะมีเสื้อ เราก็จะเลือกเหมือนเสื้อยืดมันใช้ไม่ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราจะดูเนื้อผ้าก่อนนะคะว่าอันนี้มันเหมาะสำหรับที่จะทำได้หรือเปล่า
น้องขวัญเล่าให้ทีมงานฟังว่า ทุกวันนี้ในชีวิตประจำวันก็จะคัดแยกขยะจนเป็นนิสัย โดยเริ่มคัดแยกจากในครอบครัวที่บ้านก่อน แล้วค่อยๆร่วมกันสร้างจิตสำนึกของคนในสังคม ให้ตระหนักถึงปัญหาขยะ และร่วมกันจัดการกับปัญหาขยะอย่างจริงจัง ทุกคนต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไปเที่ยวที่ไหนพบเจอขยะ ก็อย่าลืมช่วยกันเก็บทิ้งลงถัง เพราะบางครั้งเวลาน้องขวัญไปเที่ยวทะเล หากพบเจอขยะก็จะช่วยกันเก็บขยะก่อนกลับบ้านเสมอค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่รู้สึกดีนะ เพราะว่าเป็นคนรักธรรมชาติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นการแยกขยะเหมือนที่บ้านเราจะแยกอยู่แล้วขวดน้ำพลาสติกจะแยกถุงออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำมาตั้งนานแล้วอะไรเรื่องแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นพอเรามาทำอันนี้อีกอะเวลาเราพูดให้คนอื่นฟังอะแล้วก็เราปฏิบัติให้เขาเห็นอะมันรู้สึกดีอะค่ะใจเราอะมันรู้สึกดีนะพี่ ใช่ใช่แล้วบางทีบางชิ้นน่ะเหมือนเรามองอะเราแบบเออมันก็ธรรมดาเนาะแต่ลูกค้าบางคนเดินเข้ามาแล้วแบบ เฮ้ยสวยพี่อยากได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบในใจเอ๊ะชอบด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันพี่ก็บอกชอบมากอะไรอย่างเงี้ยบางทีมาซื้อ ใช่เรารู้สึกดีที่แบบเออถึงเราจะไม่ได้ทำแต่เราแบบเห็นลูกค้าชอบในงานที่เขาทำก็ดี คือขวัญถ้าเป็นเศษเรือเศษอะไรเนี่ยขวัญว่ามันเป็นเรื่องปกตินะคะพี่เพราะบางทีอาจจะเป็นขยะที่แบบเรืออาจจะ ล่มหรืออะไรอย่างงี้มันก็พัดมาอยู่แล้วอะค่ะแต่ถ้ามองที่ไม่ดีก็คือพวกขวดพลาสติกหรือถุงพลาสติกพวกหลอดอะไรอย่างเงี้ยที่มันพัดเข้ามามากกว่าอันนั้นจะดูรู้สึกไม่ค่อยโอเคทุกครั้งเวลากลับจากการเก็บเชือกอะค่ะก็จะเดินกันเก็บขยะกันตลอด ใช่ค่ะบางทีเก็บขยะเดินไปทิ้งให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ จริงๆง่ายๆก่อนอะเหมือนขวัญอะเราควรแยกอะไรที่มันง่ายๆก่อนอย่างเช่นถุงพลาสติก หรือขวดน้ำขวดอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นการแยกง่ายง่ายที่สุดแล้วอะนะอย่างน้อยไม่ได้แยกจน100%แต่20%ในการแยกมันก็ยังช่วยได้นะคะแล้วก็ของเราลองดูก็ได้ว่าเอ้ยบางทีเราจัดบ้านของมันรกเนี่ยอันไหนที่บริจาคได้บ้างทิ้งได้บ้างนำมารีไซเคิลได้บ้างก็ลองดูค่ะแนวตอนเนี้ย ถ้าเราไม่รู้จะคุยกับใครหรืออะไรลองหาในอินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยเราสามารถนำเศษผ้ามาทำอะไรได้บ้างเราคิดจะทำ หาพิมพ์คำว่ารีไซเคิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะมัน Google ก็ช่วยได้เยอะนะคะว่าเราอยากทำเป็นแบบไหนเหมือนถัก Dreamcatcher เหมือนกันเราก็จะมีการเปลี่ยนลายด้วยเราอาจจะไม่ได้เป็นวงกลมอย่างเดียวอาจจะทำเป็นสามเหลี่ยมก็มี เราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะ ใครตอนนี้นะคะภูเก็ตเปิดแล้วนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ภูเก็ตเยอะๆนะคะ แล้วก็ ที่ร้านเรานะคะโมจิโต้อร่อยมากนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนมาที่ซอยลุมมณีถนนถลางจังหวัดภูเก็ตนะคะ ใครมาจากรายการนี้เดี๋ยวขวัญลดให้ค่ะ
แล้วก็มาดูผลงาน
ใช่ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรค่ะ
ศิลปะ
มาแวะเที่ยวถ่ายรูปได้นะคะ ก็ถ้าใครแวะมาเที่ยวนะคะ อยากพูดคุยเกี่ยวกับงานของเรานะคะ ก็มาดูได้นะคะ แล้วก็มาสอบถามได้นะคะว่า มีอุปกรณ์อย่างเงี้ยเราจะทำยังไงนะคะ แล้วมาดูได้ว่าเฮ้ยเชือกเนี่ยใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เศษผ้ามาขอคำแนะนำจากเราได้นะคะ มาดูไม่ซื้ออะไรก็มาสอบถามมาปรึกษาได้นะคะ
มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ใช่มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันมาเรียนรู้การถักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสอนกันให้
ครู
ภายในร้านกวางโมจิโต้ยังมีเพื่อนๆของกวางและขวัญมาช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยการนำผลงานศิลปะจากวัสดุธรรมชาติ การนำเชือกมาถักเป็นกระเป๋า เข็มขัด และนำมาวางขาย จนทำให้มุมเล็กๆในซอยโรมานีน่าสนใจ เพิ่มทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบผลงานศิลปะ ชื่นชอบงานทำมือ แวะเข้ามาชมและซื้อ Dream Catcher ติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ
งานศิลปะของหนูนี่สำคัญก็คือต้องทำมาจากเชือกอะค่ะต้องเน้นมาจากเชือกอย่างเช่นเหมือนงานตอนนี้ค่ะจะเป็นเข็มขัดนะคะตอนนี้ก็ใช้เชือกตีเกลียวในการทำใช้เวลาทำไม่นานเท่าไหร่อยู่ประมาณ2-3 ชั่วโมงอะค่ะ แต่ชิ้นงานของหนูส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะออเดอร์มาแล้วก็หนูจะทำตามออเดอร์ของลูกค้า ค่ะ ตัวแรงบันดาลใจเนี่ยจริงๆหนูไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องงานฝีมือเลยแต่พอดีว่าจะมีกลุ่มของคุณพี่อยู่กลุ่มหนึ่ง เขา เหมือนว่าเขาเห็นใจคนที่ว่าตกงานช่วงโควิดอะค่ะเสร็จแล้วเขาอยากให้กลุ่มคนกลุ่มนี้อยากให้กลุ่มคนกลุ่มนี้มีงานทำเสร็จแล้วเขาจัด กิจกรรมนี้ขึ้นมาคือรวมตัวกันช่วงนั้นหนูรวมตัวกันอยู่ประมาณ6คน เสร็จแล้วประมาณ 2-3 วันก็คือมันไม่มีคนสนใจอะเนาะเพราะว่าคิดว่ามันไม่สามารถต่อยอดได้หนูก็เหลือกลุ่มอยู่2คนที่ว่าทำงานกันแล้วหลังจากนั้นหนูคิดว่าสิ่งที่ตัวนี้หนูคิดว่าหนูชอบและใจหนูรักด้วยและสามารถต่อยอดได้หลังจากนั้นหนูรู้สึกว่ามันใช่หนูก็เลยสร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมา ชื่อว่าแบรนด์ My Dream Is You แบรนด์ตัวนี้มันจะแปลว่าMy นี่คือตัวหนู Dream นี่ก็คือ Dream is your นี่คือเป็นเหมือนถ้าเป็นตัวย่อมันจะเป็นเหมือนงาน DIY เป็นงานทำมืออะค่ะ หนูก็เลยต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆ จนหนูได้รู้จักกับกลุ่มของพี่กวางเสร็จแล้วก็หนูก็เลยว่าพี่เขาชวนมาให้อยู่ที่นี่หนูก็เลยว่าได้มา present ผลงานตัวเองแล้วหนูคิดว่าจุดนี้นักท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวชอบด้วยและงานของหนูอะสามารถ ขายออกได้กับนักท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นงานฝีมือที่แบบ อย่างว่าเนาะคือฝรั่งเขาจะชอบงานประมาณนี้ค่ะ แล้วตอนนี้ งานของหนูกำลังต่อยอดเป็นชุด ที่เป็นชุดสำหรับนางแบบ ค่ะแต่ว่าวันนี้ไม่มีแบบมาให้ดู <laughs>
ใครที่ชื่นชอบงานเชือกกระเป๋าเข็มขัดพวงกุญแจของน้องปู หรือจะแวะมาดูผลงานศิลปะของกวาง มาได้ที่ร้านกวางโมจิโต้ซอยโรมานีย่านเมืองเก่าภูเก็ต ที่นี่มี Dream Catcher หรือตาข่ายดักฝันมากมาย แขวนโดดเด่นชวนหลงไหล มาอุดหนุนผลงานศิลปะ งานไอเดียที่เน้นขายความคิด และรักธรรมชาติไปพร้อมๆกันค่ะ
แต่ว่าไม้บางส่วน แต่ว่าหนูจะมีโครงงานใหญ่ด้วย แต่ว่าไม้ส่วนใหญ่ก็คือหนูจะนำมาจากเหมือนรีไซเคิลเหมือนกันค่ะนำมาจากทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้เป็น wall hanging ค่ะ แต่เป็นชิ้นงานเล็ก แล้วก็จะมีที่ว่าตอนนี้ที่ว่าหนูทำแล้วพอขายได้ ก็จะมีงานชิ้นเล็กที่เป็นพวงกุญแจ แล้วก็จะมี กระเป๋า คล้ายๆแบบนี้แล้วเป็นสายคาดเอว สายคาดเอวก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ หลังจากมาอยู่ที่นี่ได้สักพักหนึ่งหนูรู้สึกว่า นักท่องเที่ยวสนใจจะมีกล้องถ่ายรูปเยอะ หนูก็เลยจะพยายามผลิตอะไรที่แบบสามารถขายให้กับนักท่องเที่ยวได้ ตอนนี้เป็นที่น่าสนใจตอนนี้ก็จะเป็นสายคล้องกล้อง ตอนนี้หนูคิดว่า เราต้องตอบแทนอะไรให้กับ เข้าให้กับโลกบ้างเนาะ หนูว่า ตอนแรกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ารีไซเคิลมันคืออะไร ตั้งแต่หนูได้มารู้จักกลุ่มของพี่ที่ว่าอยู่ร้านพี่กวางตรงเนี้ยค่ะ ที่เป็นเหมือน Dream Catcher อย่างเงี้ย แล้วพี่เขาก็ให้ความคิดหนูว่ามันต้องทำประมาณนี้ประมาณนี้นะว่า บางอย่างคือมันสามารถนำมากลับมารีไซเคิลได้แล้วแบบ คือมันสามารถต่อยอดได้และสร้างรายได้ให้เราได้หนูคิดว่าตรงนี้มันโอเค ผลงานของหนูชื่อ My Dream with You Macrame Joblet ภูเก็ตค่ะ เป็นงานที่ว่าทำมาจากวัสดุธรรมชาติ และเชือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นเชือกที่เน้นสีธรรมชาติด้วยเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าผ่านไปผ่านมาที่ซอยโรมานีค่ะภูเก็ตทาวน์ก็เชิญแวะได้ค่ะ แวะชมผลงานได้ที่ร้านกวางโมฮิโต
ทุกวันนี้กวางและขวัญยังคงช่วยกันทำผลงานศิลปะ Dream Catcher จากเศษขยะทะเล เศษเชือกที่ลอยมาติดโขดหิน เพื่อช่วยกันลดปริมาณขยะทะเล และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะใหม่ๆ ให้นักท่องเที่ยวได้แวะมาชื่นชมผลงานศิลปะ และซื้อกลับบ้านเป็นของฝากของขวัญ โดยวันนี้ทีมงานก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวหลายคนแวะมาอุดหนุน และสอบถามรายละเอียดผลงานศิลปะของกวางและขวัญอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันค่ะ เป็นภาพความสุขที่หาได้ง่ายๆ เมื่อเรามีความสุขกับงานที่เราทำจริงๆ และนี่คือ Dream Catcher หรือตาข่ายดักฝัน จากเศษเชือกขยะทะเล ที่วันนี้กลับมาสร้างคุณค่า และมีความหมายกับกวางและขวัญเป็นอย่างมากค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้ว ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะ เนี่ยอันเนี้ยไม่ฝันร้ายแล้วอันเนี้ย